สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้า มาแล้วมาดามฝรั่งขี้งก เบิ่งจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวจะรินน้ำออกก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สินึ่งข้าวเหนียวดำพี่น้อง ข้าวเหนียวดำนี่ เฮา เฮาบ่ได้แช่แต่ข้าวเหนียวดำเด้ค่ะ เฮาแช่ อ่า แช่ รวมกันกับข้าวขาว หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ สีขาวหนึ่งกระป๋อง สีดำหนึ่งกระป๋อง ถ้าเอาสีดำทั้งหมดเลย มันจะปั้นบ่เข้ากันพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำนี่ ทีนี้มื้อนี้ แช่ แช่ไว้ จริงๆแล้วแช่จัก ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนี่ก็โอเคพี่น้อง แต่ว่า อ่า มาดามแช่แต่ก่อนนอนเนาะค่ะเนาะ เราจะล้างให้สะอาดพี่น้อง โดยใส่กระซ้อนกรองค่ะ ใส่กระซ้อนกรองเนาะค่ะเนาะ ล้างให้สะอาด คือ ว่าอยากกินข้าวเหนียวดำคือสิแซ่บว่าซั่น พอดีข้าวเหนียวดำมันเหลืออยู่หน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวดำ เราจะนึ่งข้าวเนาะค่ะเนาะ บ่มีหวดเด้ค่ะ จะเอาน้ำใส่หม้อตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เอาน้ำใส่หม้อตัวนี้ แล้วก็ข้าวเหนียวที่เราซ่อนไว้นี่แล้ว เราก็สิเอาใส่ในตัวนี้ค่ะ ตะแกรง บ่ได้ใส่ผ้ารองนะจ๊ะ ใส่จั่งซี้เลยเนาะค่ะเนาะ ใส่ในนี้เลยค่ะ นึ่งจั่งซี้ตลอดค่ะพี่น้อง มาดามขี้งกเนาะ มาดามบ่ไปซื้อหวดเดะ ไปเบิ่งราคาแล้วก็โอ๊ยเสียดายเงินนี่ เอาใส่ในนี้พี่น้อง เอาใส่ในนี้นะคะ ใส่ในนี้ เราสิมาเบิ่งกันเนาะว่า มาดามสินึ่ง นึ่งข้าวดำออกมามันจะน่ากินขนาดใดเนาะค่ะเนาะ ทีนี้จะไปเปิดแก๊สเนาะค่ะ กะ กะสิเปิด แก๊สอยู่ที่เบอร์หกเลยค่ะ กะว่าแต่แก๊สเนาะ เฮาสิ เฮาสินึ่ง ไว้ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ตอนมันสุกเนาะค่ะเนาะ พอเรานึ่งไปสักพักเราจะมากลับ กลับด้านบนให้ลงไปข้างล่างให้มันนิ่มเท่าๆกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ยหอมหอมพี่น้อง เราจะกลับ กลับเอาด้านบนลงไปค่ะ โอ้ยหอมนี่ค่ะ ว้าหอม นี่ค่ะ โอ้ยหอมค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมารอเบิ่งตอนจบเนาะค่ะเนาะ ตอนสุกไหม <laughs> เบิ่ง โอ้ยหอม ซีมจักหน่อยก่อนพี่น้อง เฮาก็นึ่งข้าวไว้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แนวกินค่ะ แนวกินมาดาม ปลาทู ปลาแซลมอนแดดเดียว สิตำแจ่วพี่น้อง สิตำแจ่ว ตำแจ่วกินกับข้าวเหนียว อันนี้เราก็จะใส่ทำเวลาการอบก่อนเนาะค่ะเนาะ เราจะอบก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ มันสิแซ่บส่ำใดมื้อนี้ ข้าวเหนียวสุกแล้วพี่น้อง เบิ่งดู นิ่มนิ่มพี่น้องเบิ่ง นิ่มมากเลยจ้ะ หอมน้ำด้วยจ้ะ โอ้ย อืม แซ่บ ตอนนี้กำลังรอ รอปลารอพริกสิตำแจ่วเนาะค่ะเนาะ แล้วล่ะพี่น้อง ขั่วพริกขั่วหอมเฮาเนาะ <laughs> เฮาก็สิตำพี่น้อง เอาใส่ไปในครก มันสิมีพริก ตำแจ่วทางอุบลนี่สิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง สิใส่ข่า อันนี้ข่านี่ลืม ลืมอบพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังหอมคือเก่า ตำก่อนค่ะ ตำพริกกับข่าก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ แจ่วทางอุบลสิเป็นแนวนี้ล่ะพี่น้อง คนอื่นเพิ่นอาจจะใส่พริกหลายกว่านี้เนาะ แต่ของมาดามนี่กินเผ็ดบ่ค่อยได้พี่น้อง ปากมันบาง ปากมันบางมัน กินยาเบาหวานหลายปีโพด กินยาหลายแนวโพด เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป โอ้ยหอมค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็ใส่หอมลงไปพี่น้อง นี่ค่ะ ตำจนละเอียดเนาะค่ะเนาะ ตำจนละเอียดเดี๋ยวพี่น้องสิวินหัว เดี๋ยวละเอียดแล้วมาเบิ่งกันค่ะว่าสิปรุงแนวใดแหน่ ตำแหลกแล้วพี่น้อง ใส่ตอนไปสองตอนพอ ตอนปลาร้า อ่า ปลากระดีเนาะ ใส่ไปสองตอนเนาะค่ะเนาะ ก็ใส่ชูรสค่ะ ใส่ชูรส ปรุงด้วยน้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลา แล้วก็ปลาร้านางฟ้าพี่น้อง ปลาร้าใส่ส้มตำแหละ เอาใส่ หนึ่งปูด สองปูดพี่น้อง ใส่สองปูดเนาะ อ้าย หอมค่ะ กำลังนึ่งดอกผักแล้วก็ผักกาดขาวเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ใส่หยังหลายเดะพี่น้องใส่ส่ำนี้ล่ะ โอ๊ย หอม <laughs> หิวข้าวเด้อบัดนี้ คั่วใส่ถ้วยค่ะ คั่วใส่ถ้วย หอม บัดทีนี้พอเราสิกินเราก็บีบบักนาวลง ลวกผัก มื้อนี้บ่แม่นลวกผักแหม นึ่งผัก นึ่งผักแล้วก็ ปลาทูหนึ่งตัว อืม ตำแจ่วพี่น้อง ตำแจ่ว แจ่วคนอุบลเฮ็ดแนวนี้ ใส่ข่านำเดะ ผู้ใดบ่เชื่อว่าแซ่บลองตำเบิ่งเด้อพี่น้อง ไม่ได้ตั๋วนะคะ ไม่ได้ตั๋วแล้วก็ไม่ได้โม้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรายามเราสิกินเราก็บีบบักนาวลง อือ นี่ค่ะพี่น้อง ผักกำลังนึ่งค่ะ แล้วเราจะอาหารเฮามื้อนี้พี่น้อง ดอกผักกะหล่ำแล้วก็ผักกาดขาว ผักมีแค่นี้ อ๋อมีบักแตงอีกพี่น้อง แจ่ว แจ่วอุบลเด้อค่ะเด้อ หอมค่ะพี่น้อง ปลาทู ปลาแซลมอนแดดเดียวค่ะ มาเด้อจ้า พี่น้องมากินข้าวนำกัน ขอบคุณนะคะที่เขามารับชมวิดีโอ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ แจ่วแซ่บ